น้องเขาเก่งครับ
ครับ
น้องเขาเก่งแล้วก็ ผมพี่จะพูดเลยว่า เกม การฟิตซ้อมเที่ยวนี้อ่ะ ก็คือ เตะแข้งขวาไม่ได้เพราะว่าโดน
อือฮึ
โดนสะบักสะบอมมาตั้งแต่
ชายล่าเหรอครับ
ชายล่า
ครับ
ก็เลยมีปัญหาว่าเตะแข้งขวาไม่ได้เราก็ต้องเตะ
แข้งขวายังมีอาการเจ็บอยู่นิดๆเหรอพี่
ยังเจ็บอยู่ครับยังโตพอพอโดนก็แบบเหมือนกับมีมีอยู่น้อยๆครับแต่ว่าคือคือเราไม่สามารถที่จะซ้อมเตะขวาได้เลยเราก็เตะซ้ายอย่างเดียว
เสียวๆอยู่หน่อยนึง เขาก็เตะเจาะเราเหมือนกันนะ อ่า อ่า อ่าแต่ว่าคู่นี้เจอกันไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าเล็กกับใหญ่แล้วก็แรงปะทะ
ครับ อืมแต่ถ้าถ้า
ด้วย
ถ้าพี่วิเคราะห์นะครับถ้าจริงยังยัง
ยังเจอกันได้ไหมพี่
ถ้าร้อยยี่สิบห้าพี่สู้นะร้อยยี่สิบห้าเท่า
เอ่อเท่ากันหรือว่าเราต้องต่ออีกปอนด์หนึ่งครับ
เออ
เท่าๆไปเลยแล้วกัน
ก็ก็ให้ให้น่าน่าจะเท่ากันหรือว่าให้ต่อปอนด์หนึ่งผมก็ยินดีสู้
ครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วกัน
อ่าเป็นสองช้อยนะ
แต่ว่าถ้ายี่สิบหกยี่สิบหกครึ่งนี้มันจะคือคือคือเราคุยกันนะฮะแต่ว่าอาจจะ
อืม
เขาอาจจะทำไม่ได้ก็มันเป็นเรื่องนั้นก็คือผ่านไปเลยเราก็ไม่ได้
ไม่เป็นไร แต่อันนี้มุมเรา
มุมมุมนี้ผมแต่ว่าถ้าน้องเขาทำได้ก็ยินดีที่อยากจะแก้มือ
มุมเราคือเรายี่สิบสี่ได้ เรายี่สิบสี่ได้เขายี่สิบห้าหรือว่าเรายี่สิบห้าเขายี่สิบห้าก็ได้เป็นสองช้อยแล้วกัน
ขอแก้มือ ครับ ครับก็ได้เป็นสองช้อยครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกับทีมงานของเสี่ยแขกพีเคไหมว่าอยากจะเจออีกสักครั้งหนึ่ง
อืม ไม่หรอกครับแต่เพียงผมไม่เคยพี่ไม่เคยว่าที่จะไปขอคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยครับแต่เป็นไปได้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยพี่ก็แค่
อ่าฮะ
แค่แค่เสนอ
ครับ
คุยกันแบบพี่น้องแค่นั้นเองไม่ได้คิดว่าจะไปท้าทายหรืออะไรกันคือคือพี่ทำมวยมาสามสิบปีพี่ไม่เคยไป ท้าทายใครและไม่เคยจะท้าเดิมพันใครเลย
แต่แค่มุมมองว่าคู่นี้น่าจะได้เจอกันอีกนะถ้าถ้าจะได้เจออีกก็ก็คงจะดีอะไรอย่างนี้
ครับแต่ถ้าเจอกันร้อยยี่สิบห้าผมว่าจะสนุกกว่านี้แพ้ชนะพี่ไม่รู้
แล้วกับพิกัดที่พี่ว่ามา
ใช่ครับ
ก็ยังได้เสียอยู่
ยังได้เสีย
ถ้าเจอกัน
พี่ยังคิดว่ามันด้วย
ใช่ไหมพี่
ครับ ก็ตอนนี้ก็คงถ้าเกิดมันแพ้ เอ่อ สมิงดำไปแล้วมันคงพระจันทร์ฉายก็คงต้องต้องยังยังก็เอาไว้ก่อน
อืม ครับ
ในความคิดของพี่พี่ก็คิดว่าถ้าเกิดชนะ
คนก็จะเชียร์พระจันฉายโยธินพระจันฉายโยธินเลยถ้าวันนี้ชนะนะ
อ่า ครับนั่นแหละ ถ้าชนะสมิงดำตัวนี้
อืมแสดงว่าตอนนี้ภาษีที่ดีที่สุดก็คือการเจอสมิงดำอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมเพราะก็ถ้าหลุดจากสมิงดำไปจากคมเพชรไปจากพระจันฉายไปก็ยังมองไม่ออกว่า
ครับ
โยธินจะต้องเจอกับใคร
ใช่ครับ
ในชั่วโมงนี้นะพี่นะอยากให้มัน
ครับ
ต่างศึกต่างสายแลกเปลี่ยนมวย
ใช่ครับอยากให้เอ่อโปรโมเตอร์ทุกคนร่วมมือกัน
โดยเฉพาะช่วงคู่ของคมเพชรกับโยธินเนี่ย
ครับครับ
อ่า
จะได้มีแนวทางหลากหลายแล้วจะได้มี สนุกขึ้นเกงแหละครับช่วงนี้ช่วง
ยุคโควิดด้วยนะพี่เนาะ สุดท้ายต้องร่วมด้วยช่วยกันและลำบากกันหมด
ใช่ต้องต้องช่วยกันครับครับผม
อืม โยธิน เอฟเอกรุ๊ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บตัวเหมือนไฟที่เจอกับชายล่าเนาะ
ครับ ไม่เจ็บตัวเลย
อาวุธของชายล่ากับสมิงดำนี่ ใช้น่าจะหนักกว่า
อาวุธชัยล่าหนักกว่า แต่ว่าหลากหลายจะเป็นสมิงดำหลากหลายกว่าครับ
อ่า อ่ะเกมบนเวทีวันนี้เป็นไงบ้างเห็นว่าจะลากเขาออกมาเขาเขาก็ไม่ยอมมากับเรา
ก็ยอมรับเขาไม่แพ้ครับ แพ้ แพ้คือแพ้ครับ
อ่าฮะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่าอะไร แพ้ก็คือแพ้น้องเขาก็เก่ง แก้ทางมาดีเหมือนกันครับผม
อ่าฮะมีจังหวะไหนบ้างที่แบบพอจะทำจะทำแล้วแบบวันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยเลย
ครับไม่ได้ดังใจครับ วันนี้ผมยอมรับว่าไม่ได้ดังใจ
เช่นจังหวะไหนบ้างครับ
ก็อย่างจังหวะจะลากอะมันลากออกมาไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะเราอาจจะตัวเล็กด้วย
อ่า อืม
ไม่ได้มีกระทรงกระแสอะไรนะ ไม่ได้มีกระแสไม่ต้องต่อน้ำหนักโน่นนี่นั่น ไม่ต้องเกี่ยงว่าใหญ่ ไม่มีครับ แพ้คือแพ้
อืม
สำหรับผมครับ แพ้คือแพ้
ในมุมเราก็จี้ประเด็นไปที่ว่าเออไม่ได้เกี่ยงเรื่องน้ำหนักไม่ได้ข้ออ้างไม่ใช่จะสองปอนด์จะอะไรเราไม่พูดถึง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมยอมรับว่าน้องเขาเก่งครับผมผมแพ้เพราะน้องเขาเก่ง
อืม
แค่นั้นครับ
อ่าก็เป็นลักษณะแบบนี้ดีกว่าถ้าอย่างนี้แฟนมวยเขาถามมา
ถูกต้องครับ ครับ
เจอกันอีกได้ไหม
ผมอยากเจออีกสักครั้งครับ ร้อยยี่สิบสี่ ถึง ร้อยยี่สิบห้า ครึ่ง นะครับผมเวทไหนก็ได้เลือกมาเลยครับ
อ่าฮะ
น้ำหนักปอนด์ต่อปอนด์นะครับผม
อ่า
ผมอยากขอวัดยอดมวยอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
อืมร้อยยี่สิบสี่ถึงร้อยยี่สิบห้าครึ่ง
ครับ
อ่าเวทไหนให้น้องเลือกมาเลย
เลือกมาเลยครับ
จะเท่ากันหรือว่าให้พี่ต่ออีกสักปอนด์หนึ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ เอาเท่ากันดีกว่า เพื่อ เพื่อถือว่าเป็นแบบ อยากวัดว่าถ้าผ่านผมไปก็คือน้องก็คือแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไปเลย
อ่าฮะ อ่า
จะได้ไม่มีข้อครหาว่า เอ้ย เอ้ย ต่อโยธินนะ อะไรอย่างเงี้ย โยธินต่อนะ อะไรอย่างเงี้ย
ยังต่ออยู่ปอนด์หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
เออคือไม่ต้องเลย ก็คืออยากวัด อยากวัดอีกสักครั้ง ผมอยากลองฝีมือผมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อืม แต่ดูจากที่เราพูดนี่ดูว่าวันนี้นี่ที่ชกกันเสร็จเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้ขึ้นมาดูเรามั่นใจนะว่าถ้าไฟต์ต่อไปได้เจอกันอีกเนี่ยมันมีรูจะกินอยู่ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ก็ ก็ไม่รู้นะครับ มุมมองผมเขาก็มองว่าผมสู้ไม่ได้
อ่า
แต่มุมมองของผม ผมคิดว่าถ้าเวทปอนด์ต่อปอนด์ ผมคิดว่าผมสู้ได้
อืม
นะครับผม ในมุมมองของผมนะครับผม อ่า เซียนมวยจะมองอีกมุมนึงว่าสู้ไม่ได้เหมือนเดิม ก็ ก็เรื่องของ ของเขานะครับผม แต่ในมุมมองผม ผมมองว่าผมอยากสู้อีกครั้งหนึ่งในเวทของผม
ก็แต่มันก็เล็กกับใหญ่อยู่ดีจะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
มันจะเสียเปรียบแรงปะทะอีกไหมแต่ว่าไม่ก็ต้องดูเนาะต้องลองดูเนาะ
ใหญ่ก็เวทเท่ากันครับ
เออ
ครับผม ก็คือว่าไม่ได้เสียเปรียบเวท
อย่างน้อย อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเรื่อง เรื่องเวทเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าอยากชกอีกครั้งหนึ่ง
เอาก็หลังจากนี้ก็คงจะพักร่างกายก่อน
สักอาทิตย์แล้วก็จะเริ่มซ้อมต่อครับ
อ่าฮะ
ครับ เผื่อมีโอกาสเผื่อได้แก้กับน้องเขา
เออแล้ววันนี้ได้เจอพระจันทร์ฉายด้วยนี่
เจอครับ เจอเจอ
เป็นไงบ้างได้มีพูดคุยกันไหมว่าอนาคตเราต้องเจอกันนะ
เจอ ก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยกัน แต่ว่าก็รู้จักกันก็สนิทกันอยู่ครับ
เออ
ก็รู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ ไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นกัน
เออ
ก็รู้จักกัน ก็ ก็รู้จักกับ พี เค หลายคน ก็รู้จักกับพี่ๆน้องๆเขาเยอะคนเยอะนะครับก็
แล้วคู่มวยในฝันยังมีโอกาสเป็นไปได้ไหมพระจันทร์ฉายโยธินเนี่ย
ก็อยู่ที่ต้นสังกัดครับ อยู่ที่ต้นสังกัดเขาจัดหรือเขาเสนอมา อยู่ที่น้ำหนักด้วยว่าได้กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ พระจันทร์ฉายนี่สิบแปดสิบเจ็ดเขาจะทำได้มั้งโยธินถ้ากดต่ำๆเลย
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ต่ำสุดยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่แล้วครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันตรงกลางส่วนตัวจะเท่าๆกับพระจันทร์ฉายมั้งโยธินอ่ะน่าจะสูงกว่านิดเดียว
ก็ผมจะสูงกว่านิดนึงครับ
อ่า หลังเกมวันนี้ได้ยินพี่เลียมพูดด้วย มีอีกคู่หนึ่งที่หมายมั่นหมายปองไว้คือคมเพชร
ครับ
แต่มันน่าจะยากหน่อยเนาะต่างศึกต่างสายเนาะ
ต่างศึกต่างสายครับ น่า น่าจะ น่าจะลำบากครับ
อ่าแต่ว่าคมเพชรจะเวทเล็กกว่าสมิงดำ
ครับ ก็น่าจะใช่ครับ น่าจะเวตร้อยยี่สิบสอง
อืม
ครับ
อืม
ครับ น่าจะพอดีกับเรา
เนี่ยถ้าถ้าเจอกันได้พรุ่งนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าดูเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ